อกหักถูกทิ้งแบบไม่ตั้งตัวนี่มันหนักหนาสาหัสมากเลยนะ มันสุดๆของชีวิตเลยเรื่องความรักเรื่องความอกหักเนี่ย โดยเฉพาะทิ้งล้มทั้งยืนไม่พอแล้วยังอยู่ด้วยเนี่ย แล้วก็ไปหาผู้หญิงอื่น มันทุกข์สุดๆเลย แม่นะอยากให้กำลังใจอยากจะกอดคนพวกนี้จริงๆว่าทำไมชีวิตถึงได้รันทดขนาดนี้ บางทีนะไม่เป็นเราเราไม่รู้นะ มันหนักหนามากนะ ไอ้ ไอ้อกหักถูกทอดทิ้งเนี่ย มันเจ็บกว่าทุกๆเรื่องเลยล่ะ ช้ำใจแล้วมันเหมือนหน้ามืดไปหมดเลย คิดอะไรไม่ออก จมเหมือนอยู่ในห้องดำ แม่อยากให้กำลังใจคนเหล่านี้นะ แม่อยากให้กำลังใจทุกๆคนที่ถูกทอดทิ้งเรื่องความรัก ทุกอย่างมันจะบาดเจ็บในตอนแรกมันเจ็บสุดๆเลย มันเป็นแผลสด แต่วันหนึ่งมันจะจืดลง และเราต้องใช้ความเกลียดมาตัดความรักนะ เราเอาความอาลัยอาวรณ์นึกถึงวันดีๆไม่ได้ เรานึกอย่างนี้ไม่ได้ เราจะลืมไม่ได้ ยังเจ็บจมอยู่อย่างนั้นน่ะ ต้องคิดถึงว่าเนี่ยก้อนธาตุชีวิตของคนคนนี้ที่เข้ามาในชีวิตเรา คือความชั่ว คือความเลวทราม คือซ้ำเติมชีวิตเรา คือมามีแต่เอา มีแต่เสียหายสำหรับเรา มีแต่เอาเปรียบ มีแต่นำความชอกช้ำมาให้ ต้องคิดถึงความเลว ความชั่วของเขาบ่อยๆ เราถึงจะตัดรักได้ ในขณะที่แผลสดเรายังเจ็บปวดเนี่ย เราจะเอาความคะนึงหามาคิดไม่ได้เลยนะ เราต้องคิดว่าความชั่วของเขามากมายขนาดนี้มันบุญของเราแล้ว มันโชคดีของเราแล้วที่เขาเดินทางออกไปจากชีวิตเรา และถึงแม้วันนี้มันจะเจ็บเยอะ แต่อีกหน่อยเราจะนึกถึงคำของพุ่มพวงนะ อีกหน่อยก็ลืมเชื่อเหอะ เราต้อง move on เราต้องเปลี่ยน เราต้องลุกขึ้น หาอะไรมาทำให้จิตสว่างขึ้นมา เช่นไปทำบุญใหญ่ ไปทำอะไรก็ได้ที่เป็น เป็นการทำบุญใหญ่ให้จิตเราตื่น ไปปล่อยปลา ไปเห็นชีวิตให้ชีวิตผู้อื่นรอดตาย หรือไปทำความดีอะไร หรือไปกราบเท้าพ่อแม่ หรือไปที่ไหนก็ได้ที่ทำให้เราเนี่ยออกจากโลกจม ลูกอย่าไปอยู่ในห้องมืดๆคนเดียว หรือจมกับร้องไห้นะ ถ้าร้องแล้วต้องลุกแล้วนะ เพราะว่าร้องนี่ถือว่าได้ระบายเครียดออกไปละ แล้วก็ออกจากโลกนั้นออกมา ฟังธรรมะ ฟังบ่อยๆบ่อยๆ ในคลิปของแม่เนี่ยมีอะไรดีๆเกี่ยวกับเรื่องความรักให้ฟังเยอะ ฉะนั้นต้องดันน่ะ ฟังเพื่อเอาปัญญามาดันขยะความเครียดความช้ำใจเสียใจเนี่ย ค่อยๆดันออกมา วันหนึ่งถ้าเราฟังเรื่องของความทุกข์ความเสียใจน้อยใจปลุกกระแสตัวนี้ขึ้นมา มันก็จะมีตัวเนี้ยชนะใจอยู่ในห้องใจอยู่ในหัวสมองของเรา ก็จะกลายเป็นเจ็บจม หมองหม่นตก ตกดิ่ง แต่ถ้าฟังธรรมะบ่อยๆ ดันเข้ามาเราจะเริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเรื่องความรักเนี่ยอย่าไปรักใครเยอะ ถ้าจะมีความรักครั้งใหม่นะ ไม่มีนะดีที่สุด แต่ถ้าต้องมีนะ รักอย่าให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เผื่อใจเอาไว้ด้วย เผื่อความช้ำใจเสียใจเอาไว้ ทุกอย่างมันแปรเปลี่ยนได้ เพราะมันเป็นเรื่องของวิถีกรรม สมมุติว่ารักกันอยู่ดีๆ ถ้าเกิดไปเจอคนใหม่ที่เป็นดวงชะตาต้องกันขึ้นมา เป็นวิบากร่วมกัน เขาก็จะทิ้งเราแบบจำไม่ได้เลย ไม่ดูดำดูดีไปเลย ทิ้งเราไปเลย แล้วก็เกิดภาวะแบบนี้ เจ็บเป็นครูสอน อย่าจม ต้องใช้ปัญญา ฟังธรรมะ ฟังคลิปของแม่บ่อยๆ ถ้าช้ำไม่ไหวก็ inbox มาหาแม่ เดี๋ยวแม่จะช่วยแบ่งเบาความทุกข์ให้นะ ดันขยะออกจากใจ เอาความเกลียดมาตัดรัก เมื่อเลิกเกลียดได้เมื่อไหร่ แล้วค่อยเอาเมตตามาทำให้สนิทเนียน ค่อยเมตตากัน แต่วันนี้ต้องคิดเสมอว่าคนนี้นำแต่สิ่งเลวร้ายมาให้ เป็นตัวที่ทำให้วิบาก เป็นตัววิบากหนักก็แล้วกัน วิบากหนักในชีวิตของเรา ออกไปจากชีวิตเรานั่นน่ะ เราจะได้ดวงขึ้นชะตาขึ้น แม่ให้กำลังใจทุกๆคนที่มีความรักและชอกช้ำระกำใจนะคะ